สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมมาฉีดยาหนอนให้กับข้าวโพดนะครับ ปลูกไว้ข้างเถียงนาก็ไม่เยอะครับ ปลูกไว้กินเองครับรุ่นนี้ หนอนเจาะยอดหนอนกินยอดข้าวโพดนะครับหนอนลง ก็ไม่เยอะครับ แต่ก็ทิ้งไว้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เดี๋ยวจะต้องกำจัดนะครับ ว่า ผมใช้สารตัวไหน นี่พี่น้องมาดูด้วยกันนะครับ ว่าผมใช้ตัวไหน เป็นสารกำจัดหนอนฆ่าหนอนได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนอนชนิดไหน หนอนกระทู้หนอนหนังเหนียวหนอนชอนใบ นะครับหนอนเจาะฝัก ใช้ได้กับพืชทุกชนิดครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ครับ ผมใช้ตัวนี้ ชื่อสามัญก็ อีมาเมกตินเบนโซเอตนะครับ เป็นชื่อสามัญเป็นสารกลุ่มหกนะครับ ยากำจัดหนอน กำจัดเพลี้ยก็ได้แมลงก็ได้ แต่จะเก่ง เรื่องหนอนนะครับ ไม่ว่าหนอนหน้าไหนอ่ะนะครับพูดตามภาษาชาวบ้านเรา ฆ่าได้ทุกหนอนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะฉีด กำจัด หนอนที่มันมากิน เจาะยอดข้าวโพดนะครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นพืชชนิดไหนไม่ว่าจะเป็นพริก มะเขือถั่วฝักยาวนะครับ พวกแตงกวาแตงร้าน พวกฟักทอง เอาเป็นว่าพืชทุกชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชล้มลุก หรือว่า ไม้ยืนต้นผลไม้ต่างๆที่เจอหนอนนะครับ ใช้ได้ทุกหนอน กำจัดได้ทุกหนอนนะครับ ใช้ดีครับ ผมใช้ ตัวนี้แหละครับประจำในสวน อีมาเมกตินเบนโซเอตนะครับ ส่วนชื่อยี่ห้อ พี่น้องจะไปเลือกซื้อเลือกใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีมากมายหลากหลายยี่ห้อ แต่ให้พี่น้องเนี่ย เน้นที่ชื่อสามัญนะครับ อีมาเมกตินเบนโซเอต เป็นยากำจัดหนอน ทุกชนิด ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนอนชนิดไหนนะครับต้องเจอตัวนี้ครับ อีมาเมกตินเบนโซเอตนะครับ พี่น้องไม่จำเป็นต้องใช้เหมือนผมก็ได้ยี่ห้อนะครับชื่อยี่ห้อ หรือว่าชื่อการค้า แต่ให้พี่น้องเนี่ย เน้นที่ชื่อสามัญ อีมาเมกตินเบนโซเอตเป็นสารกลุ่มหกเป็นยาที่เก่งเรื่องหนอนนะครับ กำจัดพวกเพลี้ยพวกแมลงก็ได้ นะครับ ได้ทุกเพลี้ยทุกแมลงเหมือนกัน แต่จะหนักไปทางหนอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสวนของพี่น้อง พืชของท่านเจอหนอน ไม่ว่าจะหนอนชอนใบหนอนกินใบหนอนกินยอด หนอนเจาะฝักเจาะผลนะครับ ต้องเจอตัวนี้เลยนะครับ จัดไปครับพี่น้อง ผมใช้ซองเล็กนะครับ สิบ กรัม ผสมน้ำได้ตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบ ลิตรนะครับ เขาก็จะมีตั้งแต่ซองเล็กไปถึงซองใหญ่ ถ้าพี่น้องไม่อยากซื้อหลายครั้งก็ซองใหญ่นะครับ มันก็มีมากมายหลากหลายราคาครับ ขึ้นอยู่กับ ยี่ห้อนั้นๆ ขึ้นอยู่กับบริษัทนั้นๆ ที่เขาผลิตมานะครับ เราก็ เลือกซื้อเอาตามอัธยาศัย มาใช้กำจัดหนอนให้กับพืชของเรานะครับ สำหรับท่านที่ใช้ ตัวอื่น นะครับ แล้วมันไม่ได้ผล แล้วหนอนมันไม่ตายเนี่ยนะครับ ก็ลองสลับมาใช้ตัวนี้นะครับ ตัวเดิมของท่านท่านก็ใช้นะครับ ท่านไม่ต้องทิ้ง แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ อีมาเมกตินเบนโซเอตเนี่ย ไปสลับ นะครับ ไปสลับใช้เอ่อไปสลับกันใช้นะครับ สลับกันฉีด หรือท่านจะผสมกันกับตัวเดิมของท่าน ที่ท่านมีอยู่ก็ได้นะครับ จำชื่อสามัญไว้ครับ อีมาเมกติน เบนโซเอตเป็นสารกลุ่มหก ใช้ดีครับ ใช้ดีก็บอกต่อ มีอะไรดี ก็มาแนะนำมาแชร์ บอกให้กับพี่น้องของเราได้ใช้ด้วยกันนะครับ ใช่ว่าผมจะสนับสนุนให้พี่น้องใช้สารเคมีนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เราต้องเอาความเป็นจริงมาพูดกันว่า เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็จำเป็นต้องใช้นะครับ เราจะใช้สารอินทรีย์อย่างเดียว ถามว่ามันเอาอยู่ไหม ถ้าเราปลูกไม่เยอะ นะครับ มันก็เอาอยู่ แต่มันต้องฉีดบ่อยครั้งนะครับ น้ำหมักที่เราหมักเองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็แล้วแต่ ฉีดบ่อยครั้งครับ อาจจะสองวันครั้ง สามวันครั้ง มันถึงจะเอาอยู่นะครับ หรือพี่น้องจะสลับใช้กับ จำพวกสารเคมีก็ได้นะครับ สลับใช้กับ อีมาเมกตินเบนโซเอตนี่ก็ได้ ถ้าเป็นยาหนอนนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ย พี่น้องก็ผสมสารคุมไข่ไปด้วยนะครับ ยาคุมไข่เนี่ย มันจำเป็นต้องมีนะครับ และก็ ยากำจัดเชื้อราครับ จำเป็นต้องมีติด สวนเอาไว้เวลาเราจะฉีดพ่นสารกำจัดเคมีเนี่ย เราให้ ผสมยาคุมไข่ไปด้วยนะครับ แล้วก็สารกำจัดเชื้อราเนี่ย จำเป็นมากๆนะครับ สองตัวนี้นะครับ จำเป็นต้องใช้จริงๆยาคุมไข่ ยาเชื้อรานะครับ นอกเหนือจากสารกำจัดพวกเพลี้ยพวกแมลงต่างๆแล้วนี่นะครับ ไอสารเชื้อรา ยาคุมไข่ เราก็ต้องใช้นะครับ และรวมไปถึงสารจำพวก สารจับใบนี่ก็จำเป็นต้องใช้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าสารจับใบมันก็จะไปช่วยทำให้ตัวยาเนี่ย มันเกาะอยู่ที่ใบพืชของเราแล้วก็ ซึมซับได้เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จำเป็นต้องใช้ครับพี่น้องในการใช้หยุกใช้ยานะครับ ถ้าจะพูดกันเรื่องยาเนี่ยนะครับ เอากันทั้งหมดเนี่ย หนึ่งชั่วโมงก็ไม่จบนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้น ผมก็จะแยกไปวันละตัวสองตัวนะครับ ในการใช้สารเคมี เพราะว่ามันมีเยอะมากมายหลากหลาย พี่น้องที่ทำสวน ทำพืชต่างๆเนี่ยจะรู้กันดีนะครับว่า ยาเนี่ย มันต้องใช้เยอะจริงๆนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ พืชของเรามันก็แทบจะไม่ได้เก็บไม่ได้ขายนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราใช้สารเคมีเยอะๆผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าเขาก็ ตำหนิติเราเหมือนกันนะครับไอ้คันจะไม่ใช้ จะไปใช้เฉพาะสารอินทรีย์เลย บางอย่างบางครั้งเนี่ยเพลี้ยบางตัวหนอนบางชนิด มันก็เอาไม่อยู่นะครับ มันก็จำเป็นต้องใช้สารเคมีมาช่วย นะครับ ข้อนี้เนี่ย พี่น้องเราเกษตรกรที่ปลูกมืออาชีพจะรู้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้านคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ